ดอกเบี้ย 0.99 ชุดแต่งเต็มลำ ล้อแม็กก็มา ของแต่งก็มี ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหนูป่านอีกแล้วค่ะ วันนี้ป่านพามารีวิวรถในโชว์รูมนะคะ หรือว่าในศูนย์สีของเรานั่นเองมาชมนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่เน้นดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ 0.99% พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ทั้งคัน เดี๋ยวพามาดูว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลย เจ้าตัว ปาเจโร่ Elite เนี่ยปกติคือเขามีโลโก้มาอยู่แล้ว แต่ว่าป่านจัดตัวครอบนะคะ ตัว C แบบนี้คู่หน้าให้เลย ซึ่งตัวครอบตัว C ตัวนี้มันจะเป็นแบบชิ้นแบบชุด 2 ชิ้นนะ มีตัวด้านบนแล้วก็ตัวด้านล่างค่ะ และนอกจากนั้นของเรายังติดตัวครอบไฟตัดหมอกด้านหน้าตัวนี้ให้อีกด้วย ซึ่งตัวนี้ป่านจัดเป็นสีดำเงาให้นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ลงตัวกับโลโก้ฝากระโปรงด้านหน้านั่นเองค่ะ และนอกจากครอบไฟตัดหมอกด้านหน้าก็ยังมีครอบไฟหน้าให้ด้วยตัวนี้นะคะ ซึ่งครอบไฟหน้าบางตัวเนี่ยจะมีตัวอักษรคำว่า Pajero Sport ด้านนี้ด้วย แต่คันนี้เราอยากได้แบบเรียบๆ clean clean นะคะ แล้วก็ดำเงา เราก็เลยจัดตัวดำเงาแบบนี้ไปเลยค่ะ และด้านล่างค่ะที่เห็นอยู่ข้างล่างตัวนี้นะคะ เป็นชุดสเกิร์ตของ Sport Rider M เป็นทรง V3 ซึ่งเราสามารถเลือกแบบได้หลายแบบเลย ตัวนี้สเกิร์ตไฟหน้าเนี่ยมีไฟ LED ติดตั้งมาให้ด้วย เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อเลย เห็นด้านข้างหล่อๆมาแต่ไกลแบบนี้นะคะ ไม่พูดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยจัดแม็กอลลอยขอบ 20 ย้ำเลยแม็กตัวนี้ขอบ 20 นะคะ แล้วก็ลายล้อเท่ๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับยางเป็นตัวยางดีเซนติ ซึ่งเขาเรียกว่าดู match กับตัวชุดแต่งคันนี้มากๆเลยนะคะ ตัวล้อตัวนี้นะ ซึ่งตัวล้อตัวนี้ดอกเบี้ย 0.99 เราก็แถมให้ค่ะ โอเค และด้านข้างถัดมานะคะ ปั่นแถมในตัวคิ้วล้อนะคะดำเงาตัวนี้ นะคะ ด้านหน้าขาวดำตัดกันไปแล้ว ข้างๆก็ขาวดำตามสโลแกนเหมือนกัน มาพร้อมกับตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เราติดเพิ่มให้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็แถมนะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ติดกันสาดข้าง ซึ่งปั่นก็แถมให้อีกนะคะ ตัวนี้ให้ทั้ง 4 ประตูไปเลยค่ะ และนอกจากตัวนี้แล้วยังมีเสาตัวนี้ค่ะลูกค้าปั่นแรปสติกเกอร์ให้นะคะ ตัวเสา A นะตัวนี้ ให้ทั้งสองฝั่งคู่กันเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะ หลังคาดำกับแรปเสาตัวเสา A ไปแล้วสีดำแบบนี้นะคะ ป่านก็ยังจัดตัวมือจับประตูสีดำเงา มาพร้อมกับตัวเบ้ามือเปิด ซึ่งมีสัญลักษณ์ ปาเจโร่สปอร์ตด้านนี้ให้ด้วยค่ะจัดเต็มกันเลยทีเดียว แล้วลงมาด้านล่างกระทบลงมาอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้าจะเห็นความหล่อของตัวกาบข้างของชุดแต่งคันนี้ ซึ่งเป็นคอนเซปต์เดิมนะคะ เราทำชุดกาบข้างนะคะ มีลายเส้นสีดำตัดมาแบบนี้ ขาวดำตัดกันนะคะตามคอนเซปต์ของเจ้าปาเจโร่ Elite คันนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าโอเคตามมาแล้วก็มาชมความหล่อด้านหลังกันบ้างนะคะซึ่งด้านหลังเนี่ยป่านจัดตัวครอบไฟท้ายนะคะแบบดำเงาให้อีกแล้วตัวครอบไฟท้ายนะคะมันจะเป็นทั้งเซตเลยค่ะตั้งแต่ตัวไฟนะคะยาวจนมาถึงนะคะตัวด้านล่างส่วนไฟทับทิมตรงนี้ให้เลยนอกจากนั้นนะคะเจ้าคันนี้เนี่ยป่านติดตัวครอบนะคะเป็นครอบเอวหลังแบบดำเงาค่ะของปาเจโร่สปอร์ตนะคะซึ่งตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถถอดออกได้นะถ้าเบื่อนะตรงนี้แล้วก็เรายังติดตัวอักษรปาเจโร่สปอร์ตนะคะตะโกนออกไปให้มันเป็นคำว่าปาเจโร่ให้คนข้างหลังรู้ไปเลยว่าคันนี้เป็นปาเจโร่นะคะก็ติดโลโก้ด้านหลังไปเลยค่ะลูกค้าโอเคแล้วคันนี้นะคะอย่างที่บอกคือเป็น Elite Edition เขาจะมีโลโก้คำว่า Elite Edition ให้อยู่ด้านท้ายแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะพูดมาเยอะแล้วก็ยังไม่หมดนะยังมีชุดแต่งด้านล่างแบบนี้ให้อีกด้วยค่ะเป็นตัว Sport Rider M นะคะตัวนี้ โชว์ความเป็นชุดแต่งของ Sport Rider เขาหน่อยนะคะมาพร้อมกับท่อคู่แบบนี้นะคะหรือว่าใครอยากได้ท่อเหลี่ยมท่อใบไม้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะตรงนี้เดี๋ยวแอบไปดูด้านในนิดนึงนะคะด้านหลังตรงนี้ ตัวนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะ ซึ่งสามารถปรับระดับประตูท้ายได้ด้วยนะตรงนี้ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะลูกค้ามีจอเพดานให้ด้วยนะตัวนี้โอเคแล้วเดี๋ยว รู้ดอกเบี้ยรู้โปรโมชั่น 0.99 ไปแล้วเผื่อลูกค้าอยากดาวน์น้อยๆไปชมแคมเปญด้านหน้าเลยค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษแบบที่ป่านจัดหนักจัดเต็มสำหรับลูกค้ามิตซูนะคะของป่านเท่านั้นนะป่านจัดนะคะโปรดอกเบี้ย 0.99 อย่างที่บอกไปนะคะป่านแต่งให้ทั้งคันแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กชุดแต่งชุดครอบต่างๆก็จัดให้เต็มเลยค่ะหรือถ้าลูกค้าบางคนมีงบค่อนข้างจำกัดนะ โปรดาวเริ่มต้นที่ 99,000 ก็ออกรถได้นะคะพร้อมแต่งแบบนี้ทั้งคันเหมือนกันค่ะไม่ต้องน้อยใจไปนะตรงนี้หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะแต่งน้อยแต่ได้ศูนย์ก็จัดให้ค่ะหรือจะเป็นแพ็กเกจ5 ปีดูแลดีถึงใจพร้อมประกันภัยชั้น1นาน3 ปีนะคะอยากได้แคมเปญแบบไหนก็ทักมาเลยค่ะเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ที่ว่ามืออาชีพคอยตอบคำถามลูกค้าอยู่นะคะมาปรึกษาเคสกันได้นะและถ้าคลิปหน้าเนี่ยลูกค้าอยากให้ป่านเอารถรุ่นไหนมารีวิว ขับ2ขับ4สีอะไรอยากได้เป็นรุ่นอื่นๆกระบะก็ถ่ายคลิปให้ได้นะยังไงลูกค้าก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยววันนี้ป่านขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย